จากครั้งก่อนที่ผมพามาเที่ยวนะครับ จะเป็นแปลงผักที่ยังไม่มีตัวหลังคานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันไอ้ตัวหลังคาเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงทำไมพี่แอนถึงตัดสินใจทำนะครับ ลงทุนทำนะครับ ในส่วนของแปลงผักที่มีหลังคานะฮะ สวัสดีครับผมออนะครับกับช่องอ๋อแกนิคก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาบ้านพี่แอนอีกครั้งนะครับ เกษตรสุขกลางกรุงนะ จากครั้งก่อนที่ผมพามาเที่ยวนะครับ จะเป็นแปลงผักที่ยังไม่มีตัวหลังคานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าไอ้ตัวหลังคาเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงทำไมพี่แอนถึงตัดสินใจทำนะครับ ลงทุนทำนะครับ ในส่วนของแปลงผักที่มีหลังคานะฮะ ตรงบริเวณโซนหน้ากระท่อมตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้มีตัวหลังคานะครับ อันนี้ก็ปลูกเล็กๆน้อยๆมีมะเขือเทศด้วย นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับจะมีหลังคาหมดแล้ว
เข้าไปแล้วนะ
อ่ะเอ๊ะต้องถ่ายศึกษาแล้วก็นั่นก็ไปอ่ะทุกคน อ่ะ
พี่แอนเวลา ตัดนี่ตัดช่วงตอนกี่โมงอะพี่
ต้องก่อนแดดจัดอะจ้ะก่อนแปดโมง ก่อนแปดโมง
ตอนแปดโมงแล้วก็ต้องแช่ไว้นานไหมพี่แช่น้ำเหรออันอันนี้คือตัดแล้วก็
ไม่แช่ค่ะ ตัดแล้วก็เราแค่ เล็มเอาใบใบที่มันแก่ๆออกหน่อยแล้วก็เอาขึ้นมาเลย ไม่ไม่จำเป็นต้องแช่จ้ะถ้าแช่แล้วเดี๋ยวก็ผักช้ำ
อืม อืม
ช้ำง่าย เพราะน้ำเขาก็มีจุลินทรีย์นะ อ๋อนี่ สวิตชาร์จค่ะมีประโยชน์มาก เอ
เขาทานสด่ได้ไหมคะ
อมันมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงเขาใช้ในผู้ป่วยมะเร็ง
ค่ะ
เขาไปทำน้ำสกัดเย็นเพื่อดื่มรักษาโรคมะเร็งวันละหกแก้วเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าผู้ป่วยมะเร็งพี่ก็มารับ
ค่ะ
รอนี่ไง อ่านั่นน่ะรอ
อันนี้อะค่ะ
ฟิเล่
ครับตอนนี้ที่ฟาร์มพี่แอนที่สวนเกษตรนะครับ ก็มีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะที่ มีหลังคานะครับ ก็จะมีบางส่วนที่ยังไม่มีหลังคานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะที่ ที่มีหลังคาพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะสอบถามนิดนึงครับว่าทำไมพี่แอนถึงต้องมาทำไอ้ตัวหลังคา หลังคาปลูกผัก คือครั้งก่อนเนี่ยผมมาเนี่ยมันไม่มีหลังคาแล้วของเราก็ใช้สปริงเกอร์ในการรดน้ำใช่ไหมครับ
อืม
วันหนึ่งห้ารอบมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อืม ใช่
อ่า หลายรอบมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้พี่แอนก็มาทำเป็นหลังคาละ ทำไมถึงทำหลังคา เพราะว่าดูแล้วต้นทุนก็น่าจะประมาณนึงเลยอะ
ใช่ แต่ว่าต้นทุนของพี่เกิดจากการ ก็ค่อนข้างจะถูกกว่าคนอื่นอยู่ดีนั่นแหละ
เพราะว่า
ตรงที่ว่าพี่ทำเอง
อ๋อพี่ตีทำเอง
อืม พี่ตี๋ทำเอง
<laughs>
เราซื้อแต่ของ ซื้อเสา ซื้อเหล็ก ซื้อพลาสติกแค่เนี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าจำเป็น จำเป็นสำหรับพี่เลย ตอนที่อ๋อมาตอนนั้นพี่ไม่มีหลังคา แต่หลังจากอ๋อกลับอะ <chuckles>
มีหลังคาเลย
ไม่ หลังจากอ๋อกลับมันทำให้พอเข้าสู่ฤดูฝนน่ะ
<laughs> ฮะ
ทำให้ผัก พี่ตั้งใจจะปลูกสลัดเพื่อเป็นอาชีพใช่เปล่า เพราะนั้นผักสลัดเนี่ยค่ะ เขาโดนฝนมากไม่ได้ โดนปุ๊บ
อืม
ควบคุมน้ำไม่ได้ ความชื้นเกิน ผักช้ำ ผักไม่โต ผักป่วย
อืม
การบริหารจัดการยากมาก เพราะเราควบคุมน้ำไม่ได้
อ่า มันอืม
อืม
ครับ
เวลาที่เราใส่ปุ๋ย เติมปุ๋ยหมัก รดน้ำหมักอะไรไป เวลาฝนตกทับปุ๊บก็ไปหมดเลย อย่างเงี้ย ผักเราก็ไม่โต เป็นโรค
แล้วตอนนี้ไอ้ไอ้หลังคาเนี่ยมันจำเป็นต้องเป็นพลาสติกอย่างเดียวไหม หรือว่าใช้แบบ เอ่อเมทัลชีทใสหรือหลังคาแบบแบบใสอย่างนั้นได้ไหม
อา ถ้าเมทัลชีตใสอะได้ค่ะ แต่ว่าถ้าจะใส่เป็นสแลนแทนอะไรแทน อย่างเงี้ย พี่แอนมองว่าผักจะยืด ยังไงสลัดเขาก็ต้องการผักที่ต้องการแสงแดดที่เต็มวัน
ถ้าเกิดว่าเป็นสแลนเอ้ยไม่ใช่สแลนถ้าเกิดว่าเป็นเมทัลชีทใส มันจะเป็นลอนเมทัลชีทผมไม่แน่ใจว่าไอ้อย่างนั้นมันจะไปรวมแสงทำให้ผักมีปัญหาด้วยหรือเปล่า คนเลยไม่นิยมหรือว่าเพราะว่าเมทัลชีทมันราคาแพงกว่าพลาสติก
อืม ถ้าสำหรับคน เหมาะกับคนพื้นที่น้อยที่เป็นข้างบ้านดีกว่า
อ๋อ ถ้าเมทัล
พวกเมทัลชีตอะนะ
อ๋อ
หรือเหมาะกับคนที่แค่ใช้พื้นที่ไม่กี่แปลงเล็ก ๆ อะค่ะ แต่พี่แอนว่าสำหรับคนที่ทำเป็นหลังคาแบบเนี้ย พลาสติกเหมาะกว่า การระบายของน้ำแล้วก็รูปทรง
อืม อ๋อ
เหมาะกว่านะ
ระระบายของน้ำก็ อันนี้ก็คือเป็นโค้งๆแล้วก็ออกไปด้านข้างไปเลย
อืม ใช่ มันเมทัลชีตหรือกระเบื้องใสมันก็เหมาะสำหรับข้างบ้าน
ฮะ
หรือจะเป็น
เพิ่งมาแงนประมาณนี้
เพิงหมาแหงน เออประมาณนั้น
เออ
มันก็อยู่ที่พื้นที่ เรียง ๆ ๆ ๆ ก็ใช้ได้เลย
แล้วอันนี้หลังจากที่เอ่อใส่หลังคาไปปุ๊บเนี่ย ตัวผักนี่เป็นยังไงบ้างพี่ มียังมีปัญหาไอ้พวกช้ำอะไรอย่างนี้อยู่ไหมฮะ
ไม่ ตอนที่ยังไม่ใส่อะค่ะ เจอฝนหนักติด ๆ กันเนี่ย ใบแตกนะคะ อย่าง Baby Cos เนี่ย ใบเขาอ่อนใช่เปล่า อันนี้เพิ่งปลูกได้ สอง สัปดาห์ ถ้าโดนฝนระวะ ระยะนี้ปุ๊บ แตกเป็นเสี่ยง ๆ เสี่ยง ๆ เลย แล้วก็ช้ำไม่โต
อืม
ใบล่างก็จะมีอาการเหลือง เนื่องจากว่ารากเขา รากเขาโดนน้ำเยอะเกินไป ไม่กินอาหาร ป่วย เน่า อย่างเงี้ยค่ะ ปัญหามันเยอะมากในส่วนของหน้าฝน
อืม
<chuckles> แล้วก็โรคก็เยอะ
อืม
โรคพืช
จากที่พี่แอนใส่หลังคาให้เนี่ยมีมันมีข้อดียังไงบ้างอะครับคือมันดีกว่าเดิมยังไง
ดีกว่าตรงที่เราสามารถควบคุมผลผลิตได้ เราคุมน้ำได้ ทำให้เวลาที่เรา อ่า ปลูกเงี้ยค่ะ เราสามารถคำนวณผลผลิตได้ว่า มันจะออกมาแบบไหน ตอนที่ไม่มีหลังคานี่มันคำนวณไม่ได้
อืม
ได้แต่ลุ้นว่าอย่าตกนะ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าปลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
อืม
มั่นใจได้ เยอะเอ่อแบบเต็มร้อยเลยว่ามันจะไม่น่าจะเสีย
ใช่ค่ะ มันก็ลดลง อย่างน้อยเราก็ต้องคุมเรื่องของโรคทางอากาศด้านอื่น
อืม
อย่างเช่น พวกราใบจุด อย่างเงี้ย เราก็ไปใช้ชีวภัณฑ์ได้ แต่แบบโรคเน่าอะค่ะ โรคเน่าที่เกิดจากน้ำเกิน
อ๋อ
น้ำเกินหมายความว่า ฝนตกจนน้ำขังรากเยอะ ทำให้ระบายไม่ทัน
อืมก็คือมันก็จะไป คือคือปัญหาในการปลูกผักมันก็จะมีอยู่หลายอย่างทั้งสภาพอากาศมีดินมีฝนนู่นนี่นั่น
อืม ใช่ใช่ ทุกอย่างมันต้อง
อ่า
ต้องเอื้อหลายอย่าง หลายปัจจัยมากเลยค่ะ
ของ อ่า ของเรากันไหนได้ก็กันไปบางทีของเราถ้าเกิดว่าไอ้ตัวหลังคาของเราไม่มีมันก็จะมีปัญหาในด้านนั้นถ้าของเรามีหลังคาก็ลดความเสี่ยงในด้านของพวกน้ำที่มันเกินอ่าเพราะว่าเราควบคุมน้ำได้ละทีนี้
ใช่ อืม ค่ะ ใช่ ใช่
นี่ก็เป็นอีก เขาเรียกอะไรอีกแปลงหนึ่ง
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นโซนหลังบ้าน
ที่ โอเค
ตอนแรก ตอนแรกด้านนู้นก็ไม่มีหลังคาเหมือนกัน แพนก็จะมีปลูก สอง แบบอะค่ะ ทั้งแบบที่มีหลังคาแล้วก็ไม่มีหลังคา
ฮะ
พอนี้มาเปรียบเทียบกันในช่วงฤดูฝนเนี่ยค่ะ แปลงที่ไม่มีหลังคาก็ไม่ได้ผลผลิตสักเท่าไร
อืม
มันก็สู้แปลงที่มีหลังคาไม่ได้อะค่ะ
ตอนนี้เท่าที่ดูของพี่ก็มีประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ในแทบทุกแปลงเลยปะ
ใช่ เพราะว่าเราเน้นที่จะปลูกสลัดเป็นหลัก
เออทุก อืม
สลัดเนี่ยเขาต้องควบคุมน้ำ ควบคุมความชื้น สลัดไม่ชอบฝนอยู่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ว่า เราเลือกจะปลูกพืชชนิดไหนเป็นหลัก ถ้าเป็นพืชที่ทนฝนทนอะไรได้ดี อันนั้นก็อาจจะไม่จำเป็น
อ๋ออย่างพวก
หลาย ๆ อย่าง
ผักไทยผักอะไรส่วนครัวนี่ไม่ต้องไม่ต้องใส่หลังคานะ
ใช่ใช่ ใช่ คะน้า ผักบุ้ง กวางตุ้ง อะไรพวกนี้ อาจจะไม่จำเป็นค่ะ แม้จะได้รับผลกระทบจากหน้าฝนเยอะ เช่น ตกหนักตกอะไร เขาก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความช้ำ ความเน่า เพราะว่า หรืออาจจะมีก็น้อยกว่าสลัดแน่นอนอะ สลัดเขาเป็นผักที่เป็น ผักกินสด ใช่ไหม
ฮะ
ผักกินสด ผักกินสดมันพอใบช้ำเนี่ยก็
อืมเสียราคาด้วย
จบเลย ใช่
โอเค
เพราะนั้นถ้ามัน เราจะใส่หลังคาหรือไม่ มันต้องไปเลือกเอาว่ามัน เราจะปลูกอะไรเพื่อเป็นหลักมากกว่า
อืม
อยู่ที่เราจุดประสงค์จะปลูกอะไร อย่างพี่ปลูกสลัดเราก็ควรใส่หลังคา เพื่อที่จะได้มีผลผลิตตลอดทั้งปี
ฮะ ไอตัวพลาสติกนี่มันราคาแพงเลยพี่ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าอ่าอย่างอันเนี้ยเท่าที่ดูน่าจะประมาณสักกว้างสี่เมตรยาวน่าจะประมาณ สิบเมตร อ่ะ ตีคร่าวๆประมาณนี้
ต้องไปออกแบบพื้นที่ตัวเองเอา
อืม
ว่าใช้ความกว้างของแปลง อย่างแปลงของพี่เนี่ย สวนของพี่อะ ส่วนใหญ่ทำแปลงก่อนติดหลังคา
อ๋อ
เออ เพราะที่ตอนออกมาจำได้ไหมว่ามันเป็นแปลงก่อนที่จะทำหลังคา
ใช่
เพราะนั้นพี่ทำหลังคาทีหลังแปลง
อืม มันก็จะไม่เท่ากันใช่ไหม
จริงๆจริงๆ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าตั้งใจติดหลังคาให้ออกแบบ
หลังคาก่อน
หลังคาก่อนแปลง มันจะทำงานง่ายกว่า
อ๋อ อืมครับ
อันนี้พี่ตีเขาก็ทำเอง เขาก็ประยุกต์เอาทุกอย่างเลยที่ ที่ใช้อะ
ครับ
แปลงก็จะมี แปลงกว้าง แปลงไม่เท่ากันเห็นไหมแต่ละโรงของพี่ก็ขนาดไม่เท่ากัน
แค่ อ่า แต่ละแปลงก็ไม่เท่ากัน อืม ครับ
เพราะว่าเราใช้หลังคามาครอบแปลงทีหลัง
แล้วอันนี้ของเราต้องมีสแลนด้วยไหมฮะ
ไม่ใส่เลย เพราะว่าพลาสติกของพี่รุ่นนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความขุ่น แล้วก็กันแสงได้ระดับหนึ่งแล้ว
อืมก็
กรองแสงเขาบอกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่พี่แอนว่าน่าจะเกินนะ ขุ่นแล้วค่ะ ต้องอาจจะต้องล้างบ้าง
อ๋อ พลาส
มันก็มีฝุ่นจับ
พลาสติกนี่คือไม่ได้เป็นพลาสติกใส แต่เป็นพลาสติกขุ่น
มัน มันมีหลายเกรด บางครั้งพี่เห็น เอ่อ มันมีหลายเกรดหลายไมครอน มีเกรดไทยเกรดนอกเงี้ยค่ะ ถ้าใคร ส เอ่อ ถามว่าพี่แอนใช้ พี่แอนใช้เป็น ร้อยห้าสิบ ไมครอนเกรดนอก
โอเค
ร้อยห้าสิบ ไมครอนเกรดนอก จริงๆควรใช้ตั้งแต่ ร้อยห้าสิบ ไมครอนขึ้นไปถึง สองร้อย จะเลือกใช้เกรดไทยเกรดนอก
อืม
อันนั้นไป ไปเลือกเอาตาม
งบประมาณ
งบประมาณ <chuckles>
โอเค
มันมีเยอะหลายบริษัทหลายยี่ห้อเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมนี่ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่าง เอ่อ แปลงปลูกผักที่มีหลังคากับไม่มีหลังคานะฮะ ถ้าเกิดว่ามีหลังคาเนี่ยของเราก็จะเป็นการลดความเสี่ยงของ เรื่องน้ำไปได้เยอะเลยนะครับ คือเราไม่สามารถควบคุมฝนได้ แต่เราสามารถควบคุมปริมาณน้ำที่จะลงในตัวแปลงของเราได้นะครับ ก็มันก็จะหมดปัญหาในเรื่องของน้ำไป อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ แล้วของเราก็ไปควบคุมในปัจจัยอื่นๆนะครับ อย่างที่พี่แอนบอกนะฮะ ตอนนี้พอควบคุมน้ำได้ปุ๊บเนี่ย ตัวผักของแกเนี่ยเต็มแปลงเนี่ยมันสามารถกินได้ทั้งแปลงเลยนะครับ คือทุกต้นเนี่ยมันสามารถนำไปขายได้นะครับ พวกใบเสียอะไรก็จะน้อยลงนะครับ ปัจจัย ที่มันจะเสียเนี่ยมันก็จะน้อยลงตามอย่างเงี้ยนะครับ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูความหาความรู้เพิ่มเติมได้ในช่องพี่แอนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจพี่แอนไว้ให้นะครับ เกษตรสุขกลางกรุงนะครับ ไว้ทางใต้คลิปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะติดต่อ เอ่อ จะเข้ามาดูเยี่ยมชมเนี่ย ให้ติดต่อกับทางในเพจก่อนนะครับ แล้วก็นัดล่วงหน้าด้วยนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้พี่แอนแกมี มีสอนด้วยนะครับ มีการเปิดสอน เปิดคอร์สสอนนะครับ แล้วก็อาจจะไม่มีเวลาในการต้อนรับนะครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ